ประโยคภาษาอังกฤษเรียงคำจากหน้าไปหลัง เราสามารถแต่งประโยคโดยการเรียงคำศัพท์ให้ตรงกับกระบวนการคิดในภาษาไทยเราได้ คือเรียงศัพท์จากหน้าไปหลังไปเรื่อยๆ แล้วใช้โต้ตอบพูดคุยกับชาวต่างชาติได้ทันที จุดที่เรียงสลับกันมีเพียงแค่ 2 จุดก่อน จุดแรกคือคำผสมของคำนาม และจุดที่ 2 คือภาษาอังกฤษนั้นบังคับว่าเมื่อถามต้องวางคำถามหน้าคำพูดของเราทันที ฝึกแต่งประโยคง่ายๆ หมวดคำศัพท์ทั่วๆไป เพื่อเตรียมประโยคให้พร้อมใช้งาน เราควรงีบก่อน We should take a nap. เราควรจัดการงานที่นี่ We should manage the job here. เราควรใช้ทางนี้ We should use this way. เราควรใช้รถบัส We should use a bus. เราควรใช้เลเซอร์ปรินเตอร์ We should use a laser printer. เราควรใช้เวลาแค่1ชั่วโมง We should spend just 1 hour. เราควรซื้อบางอย่าง We should buy something. เราควรเซ็น We should sign. เราควรดูแลแขก We should take care of the guest. เราควรดูแลงาน We should take care of the jobs. เราควรเดินทางเป็นเพื่อนเขา We should accompany them. เราควรเดินทางวันศุกร์ We should travel on Friday. เราควรตอบทีหลัง We should answer later.
เราควรทำอาหารเที่ยง We should cook lunch. เราควรโทรหาผู้จัดการ We should call the manager. เราควรเบาเสียงวิทยุ We should turn down the radio. เราควรประหยัด We should save. เราควรปรึกษาคุณครู We should consult the teacher. เราควรปรึกษาผู้อำนวยการ We should consult the director. เราควรปัดตกมัน We should reject it. เราควรเปิดงานแสดงสินค้า We should open the exhibition. เราควรไปข้างนอกวันนี้ We should go out today. เราควรพัฒนาสังคมที่นี่ We should develop the society here. เราควรมีการตรวจสุขภาพ We should have a check-up. เราควรมีรายได้มากขึ้น We should earn more. เราควรมีเวลามากกว่านี้ We should have time more than this. เราควรรอ We should wait.
เราควรรอท่านประธาน We should wait for the president. เราควรรอที่ป้ายรถเมล์ We should wait at the bus stop. เราควรรับหล่อนที่บริษัท We should pick her at the company. เราควรเริ่มต้นทันที We should start immediately. เราควรลาออก We should resign. เราควรเลือกอันถัดไป We should choose the next one. เราควรแวะที่ตลาด We should drop at the market. เราควรสำเนาเอกสาร We should copy the document. เราควรสำรองห้อง We should reserve a room. เราควรหาพื้นที่ว่างสำหรับเด็กๆ We should find some space for the kids. เราควรให้คนงานพัก We should let the worker rest. เราควรอนุมัติ We should approve. เราควรเอามันออก We should remove it. EP นี้เป็นตัวอย่างของประโยคง่ายๆ ลองฝึกคล้ายๆกับแบบที่ครูพาทำนะครับ นำคำศัพท์ของเรามาต่อเรียงกันสร้างเป็นคำพูดสั้นๆก่อน ฝึกพูดฝึกเขียนกับตนเอง เพื่อที่จะได้มีคลังคำพูด คลังประโยคไว้พร้อมใช้งาน บ๊ายบายครับ